วัดเทพบัวลอยเริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ หก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เดิมทีนั้นมีหลวงปู่มี ธีรธัมโม ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรี และท่านได้ออกมาเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้างวัดเทพบัวลอยแห่งนี้ ส่วนวัดเทพบัวลอยนั้นอยู่ห่างไกลจากชุมชนใหญ่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชุมชนเล็กๆ ตั้งอยู่ติดกับลำห้วยทับทัน ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดศรีสะเกษ ปกติจะมีพระสงฆ์จำพรรษาประมาณ ห้าถึงหก รูป ส่วนในปีนี้มีพระสงฆ์จำพรรษาทั้งหมด เก้า รูป สุดท้ายนี้อยากจะฝากญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันทำนุบำรุงรักษาวัดเทพบัวลอย ให้คงความเป็นธรรมชาติ วัดเทพบัวลอยเป็นวัดที่รักษาป่าอยู่แล้ว ซึ่งเป็นวัดที่มีต้นไม้ธรรมชาติขึ้นอยู่เยอะมาก